สบายดีมื่อนี้สินจะมาให้ความหูเกี่ยวกับคำถามนึ่งที่ว่าหลายๆคนมีความสงสัยแลวกะบางคนกะบโมโหว่าอันเป็นอย่างในยุคนี้ออนไลน์จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดต่อ,อต่อธุรกิจของเฮาแลวกะ การดำรงชีวิตของเฮาในปัจจุบันนี่เนาะเพราะว่ายุคใหม่นี่เป็นยุคออนไลน์เนาะนั่น,นถ้าว่ามันผ่าออโบหูเกี่ยวกับโลกออนไลน์นี่ถือว่าท่านล้าสมัถ้า้าสมยแบบไหนก็คือเนาะคือท่านจะนานาคนยุคนี้บททนเนาะเพราะว่าโลกปัจจุบันนี่มันเปี่ยนไปไวหลาย คั้นท่านบ่รซึษาเกี่ยวกับออนไลน์เนะาะใจเฮตไทธุรกิจของท่านเนาะไปบอสดมันกมีหลายๆธุรกิจที่ว่าอ่ากระโดดเข้ามาออนไลน์ตัวย่างง่ายๆก็คือฟู Food Panda, aff, ivery, อ้ดแพนด้าแกฟเดลิเวอรี่เนาะอันแล้วก็มีลากหลยบริษัทที่ว่าอ่า กระโดดเข้ามาออนไลน์ในยุคหนีเนะาะจะเฮ็ดไทยธุรกิจของเขาเจาลันไปได้งามลันไปได้สวยเนาะคือกันยังมีมีบางธุรกิจที่ว่ายัางยึดติดกับความคิดเดิมเดิมเนาะบโบขยายการตลาดทางออนไลน์บโบศึกษาทางนัดออนไลน์เนาะในอีกปีหนึ่ง ข้างหน้าหรือว่าสองปีข้างหน้าเนาะจะเฮดให้ธุรกิจของท่านไปบร่รดจะเฮดให้ธุรกิจของท่านบ่มีคนไปอ่าบริการหรือว่าไปเซอร์วิสอย่างต่างๆเกี่ยวกับบริษัทของท่านเนาะเพราะว่ายนยังเพราะว่าสังคมปัจจุบันนี่เนาะบว่าท่านจะอยู่แหงได้เนาะท่านก็สามารถตีตลาดธุรกิจของท่าน ให้ผู้คนเห็นเนาะคือยกตัวอย่างคือว่าขั้นขั้นมือหนีเนาะท่านโบตีตลาดออนไลน์ mm hmm. กาจัยเฮ็ไทยมีแต่เพียงกุ้มคนได้หนึ่งทียูครอบเคสบริเวณหรือว่าบ้านเมืองแห่งนั้นอาเจะหูธุรกิจของท่านแต่ว่าขั้นมือหนีเนาะท่านมาเห็ดการตลาดออ mm hmm. นไลน์เคียงครูกับ อ,อออฟไลน์จ่ายดฮตไทยธุรกิจของท่านเนาะเติบโตก้าวกระโดดทันทีเลยก็คือเนาะหนึ่งท่านสามารถเฮดออนไลน์ไปน้ำแล้วก็สามารถติดตีตลาดออนไลน์ก็คืออ่าบอกว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Google ทาง YouTube เนาะจ่ายแฮตไทยอ่าคนในคนทางในบ้านเมืองแขวงจนฮอต ทั้งประเทศเนาะจะสามารถหูวท่านกำลังบริการเรื่องใดท่านกำลังเฮ็ธุรกิจใดเนาะจึงจะมีคนหูจักท่านไล่ขึ้นเนาะคือมื้อนีเนาะค่อยอยูทีเมืองแก้วดมเนาะแข่งเวียงจา